Charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ CSTV อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนั่นเองครับ Sniper Fury เป็น เกมใหม่จากค่าย GameLoft นั่นเองนะครับ เพิ่งออกมาเมื่อเที่ยงคืนที่แล้วนั่นเอง วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ ทั่วไปนะครับ Android กับ iOS ก็สามารถโหลดได้นะครับ ไฟล์เล็กนะครับ ไฟล์ข้างนอก ทีแรกก็คิดว่ามีแค่นั้นนะครับ โอ้โห พอเข้ามานี้เงิบเลยนะ ต้องโหลดอีก เรามาลอง ดูตัวเกมกันบ้างนะครับ เป็นไง เริ่มเกมดูครับ รอโหลดสักพักนะครับ อ๋อ อันนี้ก็คือเป้าหมายสินะ เราต้องฆ่าหมอนี่ให้ได้ นี่ครับระบบ ภาพก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็เฮ้ยนี่ซูม มา ตายซะ ตายตาย อยู่เฉยสิ อยู่เฉย อยู่เฉย slow motion mode โหมด slow นี่ก็ทำให้เราสะใจมากขึ้นครับ โอ้โห มันเหลือเกิน ไม่ผิดหวังนะครับ กับที่โหลดมา
Good stuff. But your weapon needs a little more kick.
อ๋อ สอนอัปเกรด
You gotta boost your weapon.
มาอัปเกรดกัน
Let's get back to the mission brief. All right.
มาเริ่มเล่น เรามาดูกันต่อนะครับ มันจะมีระบบเท่าไหน มีมากไหม โอ้ ยิงเจ้านี่เหรอ
Let's do this.
ไหนล่ะ มันอยู่ไหน อ๋อ โบกใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ชะตาขาดแล้วมึง <laughs> อุ้ยโดนไล่ เรียบร้อยครับ
Good stuff, Sniper.
Victory มันช่างมันจริงๆเนี่ย
Liking what I see so far. Got some more assignments if
อันนี้ก็
you'll need an.
จู่โจมนะครับ ต้อง ใช้
This one's on us.
ปืนกล
All right, equip the assault rifle.
มานะครับ เราไปลุยกันเลย
Nice.
อีกสักแมตช์ดูนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงสอนเล่นนะครับ มันให้เรา โอ้โห
Good hunting.
มาถึง เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอฮะ ตาย ตาย ตายซะ ตาย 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 มึงมาสุดท้าย ไม่โดน ทำไมไม่โดนวะ ล่อหัว ล่อหัว จะยิงหัว โอ้โห ชึก สุดยอด
Nice.
อะไรล่ะ
We need your talents on another sniping assignment.
อันนี้แหละซุ่มยิง
First, let's boost your weapons. You gotta craft a new weapon component.
โอเค
Tap the missing part. Taking on assignments is one way to find parts.
สุดยอดจริงๆอะไร
Great, you've got a...
มั่งวะเนี่ย
Nice. Now let's get back to the assignment. Cell strike.
ไปนะครับ ลองอีกสักด่านหนึ่งดู อ๋อ โอเค
Nice and easy.
อยู่ไหนล่ะ นี่ไง อยู่นี่ <laughs> เล่นตรงนี้ เน้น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  โอ้โห ชวก โอ้โห สะใจ ติ้นเลยครับ
Bag 'em and tag 'em.
You've got the goods, so I've got some top priority assignments for you.
เอาละ ครับ อันนี้ก็เป็น
If you're ready to take out the worst of the worst,
เนื้อเรื่องนะ ครับ
welcome to Cell Strike. You can call me Val.
ถ้าอยากรู้ว่ามันจะมันแค่ไหน เนื้อเรื่องจะเข้มข้นแค่ไหน คุณสามารถโหลดได้ที่ Play Store และ App Store นะครับ โหลดเลยนะครับ วันนี้ แล้วเจอ กันนะครับ
Is running a hot weapons gig over at the airfield.
ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับ กดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย